โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็มุ่งสู่ division 1 EP 3 นะฮะ EP 3 ยังอยู่ division 4 เหมือนเดิม นี่แหละเราจะขึ้นคลิปนี้แหละ เราจะขึ้น D3 คลิปนี้แหละนะครับผมเหลืออีก3นัดต้องการอีก 5 คะแนนนะฮะ ชนะ 1 เสมอ 2 คือห้ามแพ้อะ ชนะ 1 เสมอ 2 คือได้เลย นะฮะ ชุดนี้แต่รอบนี้โรนลโดไม่ฟิต อาจจะเล่นยากเหมือนกัน โดไม่ฟิตเนี่ย ตัวเบรกไม่ฟิตนี่คือเล่นยาก นะฮะ มา ลุยเลยดีกว่านะฮะ จับคู่แป๊บหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม จับคู่เรียบร้อยนะฮะ โรนลโดอาทิตย์นี้ไม่ฟิต จบเลย แต่ซาร่าฟิต นะฮะ ถือว่า เอาจริงโดไม่ฟิตดิผมเล่นยากเลยนะ เล่นยากเลยอะแล้วก็หน้ามันก็โอ้โห นะฮะคือโดดีอยู่คนเดียวจริงๆ คือโดคือเล่นที่แบบเข้ามือสุดแล้ว ในบรรดากองหน้าที่ผมมีนะ ครับผม มา เช็คความฟิตกันสักหน่อย เกมแรกถ้าเก็บ3แต้ม3เต็มได้เกมแรกคือมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นแล้ว เลื่อนขั้นแล้ว
Hello everybody, a quick announcement now.
โอ้โหดูโดดิ
We'd like to ask you all to kindly stay seated during the match.
จมเลย อะ นะ จมเลยอะ
Thank you for your cooperation.
มีมุลเลอร์ที่ยืนได้ ซานโชก็ได้นะจริง สลาตันซานโชเหรอ ซานโชลงมา แทนเดวิด แล้วก็มูลเลอร์ฝั่งนี้ อย่างนี้ได้อยู่นะ อย่างนี้ได้อยู่นะ โอเค ตรงข้ามก็ ยูเว่ซะส่วนใหญ่ นะมา พร้อมลุยนะครับผมเกมแรกนะฮะ โอเคนะครับผมเกมเริ่ม
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เกมแรก นะฮะ จะเป็นยังไง
Hello everybody and
Conditions absolutely
ถ้าเก็บ3เต็มได้คือได้
welcome to today's match.
เปรียบแล้ว อีก 2 เกมก็
perfect for the beautiful game.
เสมอ2 เกมก็ถือว่า เขา
Temperatures are kind as well,
ถือว่า เลื่อนชั้นได้ อยู่
no doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นะแต่ถ้า ไม่ ได้เนี่ย อาจจะตก ชั้นหรือไม่ก็อยู่ D4 เหมือนเดิม แต่เป้าหมายเราก็
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
คือ D1 เหลือเวลาเล่น อีก 4 วัน 5 วัน 4 วัน เท่านั้น
It surely must be.
ไม่เยอะนะครับผม
The stands here, the Word I would use to describe this guy, Sergio Ramos, is priceless.
มาเกมเริ่มที่มูล เลอร์ครับผมฝาก ซาร่า มาที่จิรอนซานโชซาร่าคน เดียวไป
How many times have we seen him save his
แล้ว ถึง ยิงโอ้โหหักข้อเยอะไปหน่อยลูกนี้
Shot a goal! A real chance and a real let-off.
หักข้อเยอะไปหน่อย ฮะไม่ตรงกรอบ
Well, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he...
โอ้โหน่า เสียดาย
Side,
มาที่ซานโช ยกมาซาร่าไม่น่าถึงนะฮะ
looking to break out here. Nicely intercepted.
ซาร่าปั๊มปั๊มเกือบได้เหมือนกัน ซาร่าผม
Salah.
วิ่งไหมมุลเลอร์ มุลเลอร์ไม่วิ่งโอ้ยชนกันเองด้วย ยังได้อยู่เกือบเสียวินิซิอูดป่านโค้งโค้ง
Vinicius Junior!
ติด ล็อกไปเข้มยิงเรียบร้อยโอ้โหมาแล้วครับผม
Oh, Manchester United!
นะ มาแล้วครับผมโอ้โห วินิซิอุดปั่นติด
Manchester United take the lead.
เซฟไปเข้มซ้ำไม่เหลือลูกนี้
Beckham was quick to move in.
นะ วินิซิอุดเนี่ยปั่นดีนะตัวเนี้ย ตัว feature เนี่ย
Keeper's handling wasn't great.
ปั่นมุมแคบๆเนี่ยเข้าบ่อยเหมือนกัน
Well, listen, last line of defence and you don't get it right, then you're paying a visit to your net.
นะโอ้โหมีการเปลี่ยน ตัว ถ้ากดออกเลยก็จะดีมาก <laughs> ไม่เสียเวลาด้วยนะ
Turley, a Foothold in the game.
มาที่มู เซล่าครับผม
It's been a super start.
มูเซ ล่า
They've made their intentions clear
วน เปดรีได้สวน
and they've backed them up.
ไปครับผม
Defenders on the back foot.
มูลเลอร์รอ อยู่
And it's Muller.
ฝั่งนี้มีวินิซิอุสไป
And that's been intercepted.
ฉลับ โอเคได้ทุ่มอยู่ นะเปดรีครับผม
That's a promising position.
มาวินิซิอุสลูกนี้
Oh, that was expansive and inside.
ลองเปิดเข้าซ้าย
And the shot!
ยิงโอ้โหไม่เข้าอะ
And he's there to make a great save.
โคตรเซฟลูกนี้ บอกเลยว่าโคตรเซฟ
Well, what can I say?
คือมันควรจะเข้านะ
Truly wonderful goalkeeping.
ฮะ ยังได้เปิดมุมอะ ลูกสูตรมีไหมไม่รู้ ตรงนั้นมีคนอยู่ส่งไปดิ
And it's been taken short.
ส่งไปดิเป็นวินิซิอุสยิง
Vinicius.
ไม่ตรงกรอบ
Fair attempt, just the wrong outcome.
น่ายิงเท้าซ้าย ลูกนี้ มูเซล่าแทงมาได้ ซูกันเบลยังดักได้ครับผม
Oh, that's a key interception.
เคียซ่าเจอวินิซิ
Chiesa. It's a fair tumble under that challenge on the score sheet.
อุสเตะลงไปฮะ มาเทเจดอนซานโชซาร่าว่าง อยู่
Now it's Mohamed Salah.
เบคเฮียมได้ไหมซันโชแทงมาเบคเฮียม
Sancho. Now though the ball's come loose.
ไม่ถึง ยังได้อยู่ไหมโอ้โห เปดรีถึงยิง นะโอ้โห ถือว่าหลังเขาก็แน่นนะในโอกาสค่อนข้างเยอะ นะฮะ แล้วสูตรเดิมหรือเปล่า แล้วสูตรเดิมหรือเปล่า มีคนวิ่งมา
Guerrero with the short one.
ซาร่าโดนเซะ เสียไปเลยทีนี้ นะเอายังได้ อยู่
And now they can spring out of defence.
เข้ากลางครับผม เบคแฮม เปดรีวินิซิอุ สปั่นเหมือนเดิม
Vinicius Junior gone for goal!
ติดเซฟติดบล็อกกองหลังนะฮะ มา ที่มูเซล่าฮะ
Driving forward.
มาที่เมคเคน นี่
And if you have just joined us, still just
โล่งนะโล่งนะ
one goal between.
เคลียร์
Decent hit!
โอ้โหลูกนี้สวย
And he hits the net!
นะ ยกมาไม่ล้ำหน้านะฮะ แม่
That's wonderfully done. Crisp hit,
เท้าซ้ายเรียบร้อยไปเลยครับผม
true finish.
โอ้โห
Well, not Pedri.
มาที่ซาร่า ฝากซานโช
And that interception was...
ไม่ถึง อ่ะ เปิดลูกนี้เคลียร์ไป ก่อนนะครับผมเปด
And that's been well dealt with.
รีถึงไหมไม่ถึงล้นมาถึงเคลียร์ ซายิง
He's had a shot!
ยังไม่เสียนะโอ้โห
Beckham.
โดนเหมือนกันนะ โดนบุกเหมือนกันนะ
Diogo.
มาที่มูเซล่าอีกแล้วฮะ แทง มา
Oh, that's a fine interception.
ยังติดลูคัสอยู่ เอาเชียร์แล้วไง เชียร์แล้วไงนะครับผมโอ้โหเล่นประมาทนะที่เคียร์ซ่าอีกแล้ว
He's gone down. Chiesa.
แทงลูกนี้ยังครับผมโอ้โห
1 minute.
มุลเลอร์หลุด
That's a promising build-up, this.
มุลเลอร์หลุด
Plenty of really nice passing.
มุลเลอ ร์
But he's lost his man here.
ดึงนิดหน่อยยิงโอ้ โห
Oh, well played. He needed to get that right.
เชี่ ยนิดเดียวนะครับผม จบเก็บครึ่งแรกมุลเลอร์ควรได้มากเมื่อกี้นะ
We hit half-time. So, a very watchable game so far.
แล้ว โก มาแล้วติดของ หลังนิดเดียว
Action at both ends and the team's level.
เท่านั้น อยู่ที่ 1-1 นะเกมครึ่งแรก
That's a really interesting game, and they head in at half-time at 1-1.
ไปต่อเกม ครึ่งหลังกันนะครับผม โอ้มุลเลอร์นิดเดียวจริงๆฮะมา ได้บุกต่อได้บุก ต่อ
Second period then underway.
ขึ้นหน้ามาเลยแทงได้ไหม เสีย
Manchester United played out to the right.
มา ที่ซานโชฮะ แทงมาให้ ซาร่าถึง
Could move up a gear here.
นะยังไม่พ้นยังไม่พ้น มาที่มุลเลอร์
And it's Muller.
มาวินิซิอุสก่อนเกเรโร่โอ้เจาะยากเหมือนกันฮะ เจาะยากเหมือนกัน
Manchester United looking to pass their way through.
เกเรโร่ มา วินิซิอุสขอถึงก่อน
Looking for the runner.
ได้ เปรียบ
Gets away from his opponents.
แต่ลูกนี้เล่นยากครับผม ไปเลี้ยงปั่นโค้งๆโอ้โหนะครับผมยังไม่ถึงผู้รักษาประตูฮะ
Out to the left it goes.
ยังติดกองหลังอยู่ที่วินิซิอุสนะ ฝากมูลเลอร์ ไทยได้ไหม
Well, that tackle was certainly sturdy.
ไม่ได้เปดรีจะหลุดก็ไม่หลุดนะ มาที่มูลเลอร์อีกแล้ว วินิ ซิอุส
Spread out to the left.
ไทยมาซาล่า
And it's Salah.
ลูกอย่างนี้มันน่าจะได้ฟาวนะ โม
Diogo Dalot.
เซล่าครับผม โมเซล่าไม่รีบมาเคซ่า
Chiesa.
อ้าวโดนเซะ แต่ยังได้อยู่
Here's McKennie.
ไมเคนนี่ปัดตรงนี้ <laughs> ล้ำหน้าไป
And
แล้วครับผม
he's straight offside.
ดูโชคดีไปนะล้ำหน้าไปก่อนไม่งั้นล่ะดูแน่เมื่อกี้นะวินิซิอุสนะ
And that's been intercepted.
ไม่ถึงยังได้อยู่
Pedri.
มูลเลอร์ ซาร่าฝากมูลเลอร์ยก
Muller.
มาให้อย่างนี้
Good spot, he's seen the run.
นะครับผม นิดเดียวเท่านั้นเอาซานโชถึงยิงเลยละกันโอ้โห
Oh, Sancho!
นะฮะ
It's a carbon copy of the previous miss.
จังหวะส่งมัน อาจจะติดขัดลองยิงดูนะ ครับผมไม่เสียหาย
Manchester United really are in the ascendancy here, and they know they have to register while
นะฮะ มา โอ้โห เดือด
that's the case.
ถือว่าเดือด นะ ถือว่าเดือดอยู่ ใครวิ่งมาไม่รู้ ซาร่า
Guerrero plays it short.
เกเรโรเปิด <laughs> ติดข้างตัวเองไหมน่ะ ไอ้ติดข้างตัวเอง ปะ
Juventus can counter promptly here.
โอ้โหเสียหายลูกนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มาที่มุลเลอร์ฮะวินิซิอุส เกเรโร ฝาก มูลเลอร์ พลิก
Here's Muller.
มา วินิซิอุสรออยู่
Vinicius Junior gets into some space.
เตะบอลยาวไปนิดนึง นะ
It through.
โอ้วลาโฮวิกมาอย่างงี้วลาโฮวิก
There's the shot!
ไม่เข้าฮะ โอ้โหเกือบ
It's loose and there's a race for the ball.
โดน อีกที
Another chance!
นะผมเผลอไม่ได้ฮะโดนสวนมาแต่ละทีเดี๋ยวเกือบ
Oh, extraordinary.
โดนเมื่อกี้
Well, that's why we all say
นะ
in the...
วินิซิอุสอีกแล้ว วินิซิอุสอีกแล้ว
Muller.
วินิซิอุสอีกแล้วมูลเลอร์ถึง วินิซิอุ ส
We'll see. Saw that coming.
ไม่หลุดอีกแล้วครับผมโอ้โหหลังเขาดีป่ะ
Well, both sides.
นะ
Bit of a
เปดรีครับผม
communication breakdown there, it seems.
ขึ้นหน้ามาซานโชอุ้ยซานโชก็มีเนี่ยว่ะฝั่งนี้
You wonder if
นะบอลไม่ค่อยถึงซานโช
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
สักเท่าไหร่แต่ ถึงแล้วลูกนี้ฮะ ตรงกลางมีซาร่าบอก ซานโชขอยิงเองแล้วกันโอ้โหตำเสาอะ
Has a go! Well, both
เสาเล็กนิดเดียว
sides might have to settle for a draw here.
เสาเล็ก นิดเดียวเท่านั้นมาที่มูลเลอร์อีกครั้ง โอกาสไม่เยอะ
And here's Muller.
โดนแซะอีกนะครับผม น่าจะจบแล้วฮะ
Chiesa.
โอ เคผม
And that's that.
ได้ แค่เสมอว่ะยิงกันช่วงครึ่งแรกนะครึ่งหลังทำอะไรกันไม่ได้มีโอกาส
Well, a game that had everything except a winner. Really watchable and honours even.
โอ้ซาน โชชนเสาไซก้อยนะครับผม
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
ไปต่อเกมที่2กัน นะฮะไป
Yeah, this looked the most likely.
โอเค
Well, a very good evening to you wherever you are.
เกมที่ 2นะโอ้เกมแรกเสียดาย นะ
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
1-1นะครับผมมีโอกาส ทั้งสอง ทีม
A night that is
แต่ลูก ซานโชเนี่ยเสียดาย นะถ้าชนเสาในนิดหนึ่งน่าจะเข้าไปแล้ว
absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something,
นะมา
a beautiful picture under the floodlights.
เกมนี้ คือ
Traffic and transport round here, not the kindest,
ห้ามแพ้นะครับผม ห้ามแพ้ แต่ถ้าชนะได้ก็จะ
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
แบบเล่นง่าย ขึ้นในเกมต่อไป
And you quite a sight to behold.
มาที่โรมาริ โอครับผม โรมาริโอ โรมาริโอ
It's loose and there's a race for the ball.
มาถึงก็ เปิดฉากโดนเลย ฮะ ซอนมาที่นากาตะ นากาตะเปิด
Nakata crosses.
เคลียร์ไปก่อน มีใครอยู่ไหมไม่มีเลยดีเคลนไร นะโรเบอร์สันติดแบ็คแฮม เอาไม่ขาดนะครับผม เคลียร์ไม่ขาดวีนิซิอุสได้บอลก็ยังไม่โดนยังไม่ขาด บอลอยู่ในเขตของตัวเองค่อนข้างจะเอาเบคแฮมได้บอลครับผม
Chelsea get it back again. Robertson really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
ฝาก ซาร่าแทงให้เบค แฮม เอามาคืนซาร่าสวยลูกนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่าฝั่งนี้มีคนอยู่ นะ
He's left his man.
มูลเลอร์ไม่ถึง นะ มาที่มูลเลอร์ฮะ
Muller.
เล่นกับซาร่าอีก แล้ว
And here's Mohamed Salah.
ซาร่าวนก่อนรอเพื่อนก่อน วินิซิอุส
Vinicius Junior.
ไปนู่นก่อนเบคแฮมเอ้ยไม่ใช่เบคแฮมเดี๋ยวซานโช ซันโอ้โหเสียท่ามาที่มูลเลอร์อีกแล้ว ฝาก อีกแล้วไม่
Nice sequence of passes this.
ถึง นะ
Played out wide into space. Oh, that's well spotted.
มาที่วินิซิอุสฮะ
Vinicius Junior.
แทงมาให้มูลเลอร์ก็ยังไม่ถึง
Oh, that's intercepted.
โอ้โห หนึบ แน่น
They can break.
โรเบอร์สันฮะ มาที่ซอน
And here's Son Heung-min.
ซอนฝั่งนี้ว่าง นากาตะเปิด
Oh, he's found support out wide.
อีกแล้วนะครับผมน่ากลัวว่ะ
And that has been cleared.
พวกสายเปิดเนี่ย นะมาที่ซอนหนึ่งมินโรมาริโอโอ้โหมาเป็น
And it's Romario.
ชุด
Oh, this is a great position.
เป็นชุด
He's had a shot!
ยิง โดนว่ะ โดนว่ะ นะ โอ้โหราอูกอนซาเลส
And he stuck it away as if laser guided.
ไม่ ไหว ต้านไม่อยู่ นะครับผม
Now that's what I call finishing, right in the corner.
ต้านไม่ อยู่ฮะไม่เป็นไร
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
พอมีเวลา คือห้าม แพ้นะครับผมเสมอได้แต่ห้ามแพ้เลยอะไปเงียบมา
Still a fragile lead, though.
ที่ซาร่ามาซาน
They can't afford to sit on this.
โช ซานโชรอซาร่าไปซาร่าถึง
Mohamed Salah.
ยังไม่ออก
Now it's Sancho.
ซานโชบรรจงเปิดไม่ถึงใครเลยนะครับ
There's the ball in.
ผม
And he was alert to it. And they can counter here.
ยากซะแล้วอะไปเงียบมา
And here's Mohamed Salah.
ซาร่า มูลเลอร์ไม่ถึง โรมาริโอฮะ
Burst through.
โรมาริโอ
Good, strong midfield running here.
มาที่ ป๊อก
And here's Pogba.
บา เกือบโดนเหมือนกัน
Manchester United needed that.
นะ
They really needed it. You know, it was an intervention that had to be made.
ซานโชวิ่ง แล้วไปครับผม เจดอนซานโชฮะ
Serious trouble lay in store.
มีโอกาส ลูกนี้ เพื่อนขอเพื่อนขอเพื่อนเยอะๆ
He's got away.
เพื่อนไม่เยอะลองใส่ก้อย
Where's the shot?
ไม่เข้า
It's gone loose.
ซ้ำวินิซิอุส
Who's going to get there?
โอ้โหวินิซิอุสไม่ได้ครับผม
Romario.
Who does have an assist.
มาที่มุลเลอร์ฝาก
Pedri.
ได้ไหมเป็น วิมยังไม่ได้ครับผม
And they win it back again.
โรเบอร์สันฮะ
That's good running with the ball.
โอ้โหโล่งมากอะตรงเนี้ย
There's a good bit of goal to aim at here.
โล่ง มากอะ เคลียร์ไปก่อน นะ เอาได้สวนกลับ ได้ สวนกลับ
Looking to break out here. Poor pass that, sloppy.
ส่งไม่ดีอีกนะเอายังได้อยู่ซาร่าวิ่ง วิ่งสักคนเลย ไม่ <laughs> มีใครวิ่งเลยว่ะ นะ มาอีกแล้ว
Vulnerability until the move was stifled.
ผม ซอน
That'll have stirred a little concern.
ซอน ซอน เอาถึงซันโช
Mohamed Salah.
มุลเลอร์
Now the counter.
วินิซิอุสทับตำแหน่งกันหมดแล้วนะมั่วซั่วไปหมด
To Muller.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Manchester United certainly could do with a positive spell for the remainder of this half, just to set the tone for what's to come.
มาที่ ซันว่างอยู่ฝั่ง นู้นนะ ไม่ถึง อีกนะครับผม ได้อยู่ลูคัส บัตเกต
And it's Salah.
ซาร่าจะพลิกไปก็ไม่ได้ฮะ
Good spot, he's seen the run.
บาเทมาที่โรเบอร์สัน หน่อยทำอะไรโอ้โห อยู่ดีวิ่งออกไปเฉยเลย
Goal!
นะฮะ แหม
That is a gem! An absolute gem!
ออกไปแล้วไม่ได้เปรียบนะครับผมโดนไป 2-0นะ โอ้โหเซ็งเลยอย่างเงี้ย
Two to the good! Things starting to look very...
โอ้โหจบเกม ครึ่งแรกครับผม 2-0นะฮะ
There's the end of the first half. Some first half thoughts?
โหจังหวะไนเออร์ออกไปไม่ เจอบอลนะครับผมโอ้โหลูก
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
นั้น
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can
คือตอกเลยอ่ะนะ ตอกเลยอ่ะ 2-0คือตาม ยากแล้วครับผม
repeat their first half success with
คือห้ามแพ้
another show of strength?
นะ โอ้โหเล่นยากเลยทีนี้
And before they might get too carried away with Mohamed Salah!
ซาร่าครับผม พลิกเข้าไหนยิง จับสบายลูกนี้ ไม่ได้ยากอะไรเลย
Their attempts just Muller.
ฮะ หมุนเลยครับผมพลิกเข้าในได้ เข้าในได้แต่เล่นยากอยู่
Now it's Vinicius Junior.
วินิซิอุส วินิซิอุสปั่น
Vinicius Junior!
นะฮะ ใช้ความพริ้วข้อมาได้ก็ยังยิงยังไม่ผ่านอยู่ดี
Well, that wasn't too dissimilar to the previous.
มาที่โรมาริ โออีกแล้วนะครับผม
And here's Romario.
โรมาริ
Driving on and making good progress.
โอยิง
And Romario!
มีปัด นะฮะมีมุล เลอร์ขอมุลเลอร์
Squeeze that bit harder and the task became too much.
ขอแล้ว
I think he's got to be a little quicker in his distribution now and get others into the match.
ซาร่า อยู่ตรงกลาง มุลเลอร์ลูกนี้
He's got the shot away!
ปั่น ซาร่าซ้ำพนม เรียบร้อยโอเค
Could ball kindly.
อย่างนี้ยังพอตามได้ครับผม
It's in!
นะ
Just one in it now.
อย่างนี้ยังพอตามได้ฮะ
The game takes on a whole new complexion.
มา อู้แต่ปั่นกินยากเลยว่ะ กูไม่โคตรเซฟอะงั้นลูกปั่นกินยากมาก
Calm did well the first time to become a really good game.
มาอีกแล้วผมโรมาริโอฮะ มาริโอมาที่โรเบอร์
Well, I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on
สัน โรเบอร์สัน โอ้โห เล่นเย็น มากอะ เยือกเย็น เหลือเกิน
and look for an equaliser.
ไปครับผมเอาตัวรอดมาได้ฮะยังไม่พ้นอีก
Back in possession and ready to go. Can he put it away?
ยิง ติดเซฟ เตะทิ้งไปก่อน
And he's heaved.
นะ
Of urgency, there was no cutting edge.
มาที่ มูฮัมหมัดซาร่า ซาร่าจะแทงก็ช้าไปแล้ว นะ โอ้ฝั่งนู้นว่างมากเปิดไปเลย แล้วกัน
And it's played forward.
หลุดไหม
Good ball over the top.
ไม่หลุด นะฮะ โรมาริโออีกแล้วฮะ โรมาริโอเจอเปดรีโอ้โหกว่าจะเคลียร์ได้ฮะ เอาซาร่าได้ขึ้น
Now it's Muller.
วินิซิอุสลอยอยู่ เอ้าลูกนี้ โอกาสทอง โอกาสทอง บอกเลยว่าโอกาสทองฮะ วินิซิอุสลองปั่นอีกที ลูกนี้ไม่ ซาร่าคนเดิม นะฮะ โอ้โหแต่ยอมรับลูกปั่นกินยากมากครับผม โอ้โหกูไม่ชื่ออะไรวะ โคตรเหนียวลูกปั่นวินิซิอุสลูกอย่างเงี้ยคือทำได้บ่อยนะแต่ เจโกคนนี้คือไม่เข้าเลย มาอีกแล้วครับผมมันจะคุยซอนฮึงมินนะ ซอนปาดมาตรงนี่ ยังติดบล็อก นายเอ้ยช่วยด้วย รอดแล้วครับผม รอดแล้วฮะ มาอย่างนี้ รอดแล้วฮะ มาที่ เกเรโรโอ้โห รอดสักที รอดสักที ซาร่าขอดิซาร่า ซานโชขอลูกนี้ซานโชยิง โอ้โห ติดเซฟ ซานโชมงอีกที โอ้โห เชี่ยเดือดจัด นะฮะโอลิเวอร์คานนะผมเชี่ยคือลูกปั่นจะกินยากมาก นะ มาอีกแล้วครับผม โรมาริโอ โรมาริโอปาดมา นากาตะ รามอสช่วยชีวิตไปอีกหนึ่ง โอ้โห เสมออีก ก็ถือว่ายังโอเคนะถ้าเสมอเป็นรุ่นเกมสุดท้ายนะครับผม ถ้าใช่ดีก็ต้องชนะ มาอีกแล้ว อุ้ยฟาวปะเนี่ยใจเย็น ราอูกอซาเลส ขึ้นอย่างเดียว ขึ้นอย่างเดียว
Well, they deserve
ไปครับผม มูลเลอร์
an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
มีคน วิ่ง มีคน วิ่ง นะฮะ โอ้โห กินกันไม่ลงว่ะ เบียดกันคือมันมากอะ
Don't you just love the level of intensity here?
มาเลยฮะ โอ้โห ไม่ถึงอีกแล้วครับผม
Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be.
โรเบร์ตสันฮะ ยังดูน่ากลัวอยู่ สวย ซานโชยังไม่หมด
Good read.
ซานโชยังไม่หมดครับผม
Well, both sides
ทันไหม
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
ไม่ทันคูลิบารี่ อะ ใช้ความเร็วมาสู้ยัง ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ มาอีกแล้วโรเบร์ตสันคนเดิม คนเดิมโหดเหลือเกินโรเบิร์ตสัน รามอสไม่ก็เอาอยู่แล้วจริงๆเนี่ย
Challenge. You wonder if
วีนิซิ อุสโอกาสสุดท้าย
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
โอกาส สุดท้าย วีนิซิอุส ไปครับผม ไม่มีเวลาให้คิดแล้ว ไม่มีเวลาให้คิดแล้ว ลูกอย่างนี้ เสียง่ายๆเลยฮะ โอ้โห แต่โดนนำ2-0แล้วกลับมาได้นี่คือสุด นะ 1-1 ไอ้ 2-2 อย่างความไม่ลุ้นในช่วงเกมที่3นะครับผมคือห้ามแพ้ โอเค ไปต่อเกมที่3กันนะฮะไป โอเค เกมที่3เจอ division 2กูตาย นะฮะกูตายเจอ division 2โอ้โห ต้องชนะอย่างเดียวเสมอไม่ได้แล้วฮะ เสมอไม่ได้แล้วต้องชนะอย่างเดียว ถ้าเสมอหรือแพ้เนี่ยคืออยู่ที่เดิมคือ division 4โอ้โหเจองานหยาบดี โอเคนะครับผม นะเปเดรีย มาที่ มูลเลอร์ยืน ตำแหน่งที่ไม่ค่อยถนัดเอาซาร่าถึง ฝาก สลาตันบอลโอ้โหโดนชนซ้ายขวาเลยว่ะ นะ ฟาวปะเนี่ย มาที่ดีก็โอ้โหฟลัน โคตรโล่งอ่ะ โคตรโล่งอ่ะโอ้โห โล่งมาก
Well, once more, it's him.
น่า จะไม่รอดว่ะ
And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
เกมนี้ น่าจะไม่ รอดว่ะ น่าจะอยู่ที่เดิม
Yeah, I'd call that transition with bite.
มาอีกแล้วฮะฟลัน
Back and a bit hard.
เราคนเดิม นะโอ้โหซอนยิง เอามาอย่างโอ้ย โอเคล้ำหน้าหรือเปล่าเกือบนะครับผมโอ้ล้ำหน้าดิโก้ฟลัน มันงั้นละเสร็จแล้วกู <laughs> ดูสองลูกคือตามยากแล้วนะ มาทีมมุลเลอร์ฮะ ลองแทงดูเผื่อถึง เผื่อฟุกนะ เป็ดรีฮะ มีซาร่ารออยู่มีคนวิ่งแทงไป ยังไม่ถึง นะ มันจะฟลานนะ ฟลาน อุ้ย มุลเลอร์ฮะ มาที่ลูคัสบาเกต
Manchester United are really in a position where
โหเจาะยากมากอ่ะ หลังไว้ยังเยอะ
patience and prudence will serve them best.
<laughs> คน เยอะเกินนะครับผม
Time's on.
มาอีกแล้วครับผม ฮาคิมี่ดีปายเอ้ยดีบาร่าไม่ใช่ดีปาย โหยากว่ะเกมนี้มาอีกแล้วผมฟลานนะ ล็อกหนึ่งทีล็อกสองทีล็อกสามทีซอนหนึ่งมินล็อกอีกทีโอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ สู้ไม่ได้เลยอ่ะเจอดีสองอ่ะ นะ มาที่ มุลเลอร์ซาร่าไป ซาร่าไปขอเหอะ ขอเหอะโอเคนะครับผม ต้องมีซ้ำว่ะไม่ซ้ำยิงไม่เข้าจริงๆว่ะนะ กว่าจะได้นี่คือยากยากนะแต่โอกาสเรายังก็มีเหมือนกันทีมมุลเลอร์ฮะ มุลเลอร์ เราเพื่อนไหม ไม่รู้เหมือนกัน ลูคัสวิ่งแล้ว ส่งเรียบเส้นมาที่อิบรา โอ้โหจ่ายไม่สวยเท่าไหร่ลูกนี้ มาที่มุลเลอร์ มาที่ลูคัสมาได้ขึ้นครับผม ได้ขึ้นนะ ลองเปิดสลาตันโอ้โหล้นไม่มีใครเลยว่ะ ลูคัสเปิด ลูคัสเปิดดีนะแต่โอ้โหฟลาอีกแล้วอีกแล้วเหรอ นะโอ้โห ไวนาดุมฮะ ไวนาดุม ซอน นะโดนบุกยาบเลยว่ะไปแล้วครับผมมูลเลอร์ได้วิ่ง มูลเลอร์แต่ช้านะ ช้า ยังขึ้นมาได้สลัดตันโอ้โห 2-2 เป็นไปได้ครับผมโอ้โหสลาตัน เป็นไปได้ ว้าว มา สู้มันว่ะแพ้ก็ไม่เสียใจละ สู้มันสู้มันเปตรีฮะ มา เอาดิสู้สุดใจครับผมบอกโดนดึงโดนดึงจาน โอ้โห โดนดึงจริงอ่ะ
Brilliantly. Now the finish!
โอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะเชี่ยแมนสลาตันโดนดึงไม่ได้ ฟาวล์
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
โอ้โห นะฮะ
A very tasty combination.
จบเกมครึ่งแรก 3-2 ครับผม
And the first half is done.
คือไม่โคตรข้องใจเลยอะ
Caution certainly not on the agenda here from both sides.
ให้ฟาวล์ ยากนะ คือโดนดึงชัดเจนอะจนแบบโอ้โห ไม่ฟาวล์ อย่างเงี้ย นะ ต้องแก้เรื่อง นี้แหละจริงโคนามิอะเรื่องไอ้ฟาวล์เดี๋ยวฟาวล์ยากมาก
And we're off again. Manchester United need to get the balance right to sort this out.
มาสู้เต็มที่ป่ะ เอาว่ะ
Ambition must be complemented and oversee that.
จ่ายบอลให้เขาเฉยฟอร์ลันนะ ผม มาที่ซอนโอ้โหโล่งโล่ง
Son Heung-min.
โล่ง โล่งโล่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไม่เข้าโอ้โห
It's Son Heung-min.
เชี่ย
Now it's Ibrahimovic.
ยังรอดอยู่ นะ
Salah.
มาที่มูลเลอร์
And it's Muller.
ฝั่งนู้นก่อน
Pedri.
สลาตันฝากเพื่อน มีคนวิ่งไปครับผม
Here's Sancho. And it's Guerrero. Now it's Pedri.
มันจัด นะเกเรโร
Guerrero. He is through here.
ซาร่ารออยู่ ไม่ถึง
Guerrero plays it in.
ปากกันมาสลาตันยิงเข้าไหมไม่เข้า โอ้โห
And that has been clubbed away.
เชื่อเลยนะ ยังได้บุกอยู่ ยังได้บุกอยู่
Pedri.
ยังไม่
Another pass just keeps it ticking over.
ยอม หรอก <laughs> จะหลุดก็ไม่หลุดว่ะ นะ
Mohamed Salah was a... Oh, it's played into the area.
ชกไปก่อนนะครับผม
Keeper has taken decisive action.
มาอย่างนี้
Nice control.
มาอย่างนี้
There's a good bit of goal to aim at here.
มาอย่างนี้ เปิดเคลียร์ไปก่อนเบเฮียมถึงสวย
Guerrero attempts a clearance.
ได้สวนทุกครั้งมีลุ้นเสมอ
Sancho.
ไป
The attendance for this match was There was an element of promise insofar as they kept the ball well, but they did very little with it.
สลาตัน สลาตันบอกเดี๋ยวกูวิ่งเองโอ้โห นะ เอา ซานโช ยังไปไม่ได้
Ibrahimovic.
ซาร่า ได้ฟาวโอเค
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
ได้ฟาวยังพอได้ยิง เกมนี้มันจริงว่ะแต่ถ้าพลิกชนะได้เนี่ยคือสุดยอดอะนะ เด็กเงียบครับผม มุมนี้ค่อนข้าง
Beckenbauer has been booked, just to confirm, for that earlier incident.
สวย
Well, I think the alternative...
สวยดีครับผมโอ้โหฟรีคิกสุดสวย
He's got himself an absolute peach.
3-3อีกครั้งอะ ตีเสมอได้อีกครั้ง
And that was his 20th goal for this team.
บอกเลยว่าอย่าพลาดนะผมพลาดเมื่อไหร่โดนนะ เคลียร์ไปก่อน
A true beauty of a goal, so brilliantly executed.
เบคแฮม ส่งกลับก่อนไม่รีบ ไม่ต้องรีบ
Well, he made it look effortless.
ขึ้นหน้าอย่างเดียว
Clearly a training ground perfectionist.
มา โอ้โหมาเสียตรงนี้
Was kicked and I still haven't moved.
เปิดดีฮะ สลาตันฝากซา ร่าแทงไปให้สุดสวยแต่สลาตัน
And here's the chance to counter. And he's picked out the run.
ช้า
He could be in here.
ช้า ไม่ลองไม่รู้
Ibrahimovic!
จุดโทษหรือ เปล่าฮะ
What's he doing here?
จุดโทษหรือเปล่าฮะอย่างงี้
Manchester United presented with a golden opportunity here
อ้าว จุดโทษหรือเปล่า
to turn a deficit into a lead.
เบคแฮมแบบโอ้ยกดดันจัดเลย นะ กดดันจัดเลย ยิงยังไงวะเนี่ย มามุมนี้แหละ ไอ้ขึ้นนำครับผมโอ้โห
Not a twitch, not a blink.
ขึ้นนำแล้ว เอาให้อยู่
I just think the keeper committed himself too early.
ต้องเอาให้ อยู่ นะ ต้องเอาให้อยู่ มาต้อง เอาให้อยู่นะครับผมเอาไม่อยู่โดนอีกเอาไม่อยู่โดนอีก
His second of the game, and an eye now for the hat-trick. Manchester United take the lead.
เปิดไปดี
Well, they're very much the better team at the moment, Peter,
เปิดมาเม่น ด้วยนะครับผม
and no doubt will be looking to cause even more damage here.
ถึง มีคนวิ่งแทงไปดิซาลาด <laughs> นิดเดียวเท่านั้นนะ
Hello, that is pretty... Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
สลาตันครับผมอีก แล้ว ไป
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
ให้ใครวะน่ะ เชี่ยมุลเลอร์ซาลาสั้นๆไม่ ให้
Spot.
มาอีกแล้วครับผม
Manchester United needed that.
มาอีกแล้วครับ ผม
They really needed it.
ไปครับผมมุลเลอร์ฮะ
Well, I thought they got off lightly there.
มุลเลอร์ฮะ
The odds were stacked against them.
เรามีโอกาส ใช่ว่าเราจะไม่มี ยกเบาๆสลาตัน
Over.
นะครับผม
Hakim, and it's Son Heung-min.
สอนถึงมีนะ
And he's in a really good position here now.
สอน เอา
Port might just end up kicking themselves after that.
ได้ สวนอีกรอบ ไม่ หลุด
If they're lucky enough to get another, it has to count.
มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ไม่เข้า
Away!
ออกยังพอได้ตั้ง ตัว
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
โอ้โห เชี่ยมันจัดเอ้า เราได้อย่างนี้ มาที่ลูคัสครับผม
Lucas Vasquez.
ตรงกลางมีคนอยู่ส่งไปอุ้ย
Oh, good read.
แม่นี่คือจังหวะเสียอย่างเงี้ยเยอะนะอาจจะโดนทำโทษเลยก็
Forlan. Dybala. Now he's had it!
ได้โอ้โห
It's a goal!
โดนนะ ครับผม
You know, we may be looking at another classic here, and I'm not going to guess what's going to happen next.
ไม่ เป็นไร นะฮะไม่เป็นไร
For trouble there by failing to cope with a formidable press.
มาที่เจดอนซานโช ตรงกลาง ซาร่า ใจเย็น
So all square and not for the first time.
ซาร่าใจเย็น เอา
Well, the big question now is whether
ล้ำ หน้า มาที่เปดรีครับผม
Pedri.
มาที่ซาร่าฝากให้ ดูมา
Mohamed Salah.
ลูกนี้
The mixer and played him through here.
ไปแล้วครับผม มุลเลอร์ฮะ
Now it's Muller.
มุล เลอร์มีโรนโดอยู่ตรง
Oh, and he's broken the line here.
หน้า ให้ได้ไหมโดถึงยิงได้ไหมไม่
Oh, he's in a really good position here.
ได้ ยังได้อยู่
3 minutes added time. And here's Mohamed Salah.
ซาร่าวน โอ้โห โดนเตะไม่ได้ฟาวล์
Now then, the ball's come loose.
นะต้นเวลา3 นาที
Obama Pedri.
เปดรีครับผมโอกาสบุกครั้งสุดท้าย
And there's his chance to lead the counter.
มามุลเลอร์ ให้ซาร่า
And it's Salah.
โดวิ่งโดวิ่ง
Guerrero.
โดไป
Cristiano Ronaldo.
อย่างครับโอ้โหมัวแต่เล่น
So that's it. It is all over.
นะฮะ
What a game.
4-4
Wonderful stuff and the right result.
แต่ เช็คโคตรมันอะ
Neither side really deserved to lose.
นะครับผม สรุปแล้ว ยังไม่ขึ้นนะครับผมโหยากมาก ขึ้นดิวิชั่นยากมาก นะยังอยู่ที่เดิม อยู่ดิวิชั่น4เหมือนเดิม นะครับผม ยากมาก นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันแต่เสียดายมากครับผมขึ้นนำไปแล้วรอบนึงแต่ต้านไม่ไหว นะโอเคประมาณนี้ โหดิวิชั่น4ขึ้น3ยากเหมือนกันนะ ยากมากสำหรับผมอะโอ้โหอาจจะอยู่ที่ดิวิชั่น4นี่ก็ได้นะอาจจะไม่ถึง1อะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.